สวัสดีครับ คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือแม้แต่การจัดการเรื่องยุ่งๆในชีวิต แต่ก็ต้องมานั่งรอแรงจูงใจที่ไม่เคยมาถึงเสียที จนสุดท้ายก็ผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองวนไปแบบนั้นซ้ำๆ หลายคนมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับแรงจูงใจมาตลอดครับ เรามักจะเชื่อว่าเราต้องรู้สึกมีไฟ ต้องอยากทำก่อน ถึงจะลุกขึ้นมาลงมือทำสิ่งต่างๆ ได้ และนั่นคือกับดักที่ทำให้หลายคนจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิด และความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะในความเป็นจริงแล้ว แรงจูงใจมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นเลยครับ ความจริงที่น่าตกใจก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าแรงจูงใจนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำเสมอไปครับ แต่บ่อยครั้งแรงจูงใจที่ดีที่สุด กลับเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการลงมือทำต่างหาก ลองนึกภาพดูนะครับ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมได้ค้นพบ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ แนวคิดหลักที่เรากำลังจะเจาะลึกกันในวันนี้คือ วงจรแรงจูงใจจากการลงมือทำหรือที่เรียกว่า the action motivation loop ครับ มันคือการทำความเข้าใจใหม่ว่า สมองของเราทำงานอย่างไร เมื่อเราก้าวข้ามความรู้สึกว่าต้องรอแรงจูงใจ ไปสู่การสร้างแรงจูงใจด้วยตัวเอง ลองคิดดูนะครับ เวลาที่คุณต้องทำงานชิ้นใหญ่ ๆ หรืองานที่ดูน่าเบื่อ คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่เมื่อคุณตัดสินใจที่จะแค่เริ่มด้วยการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ก่อน เช่น เปิดไฟล์งาน อ่านหัวข้อ เขียนโครงสร้างคร่าวๆ แค่ 5 นาที สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามีแรงอยากทำต่อ มีไอเดียผุดขึ้นมา มีความรู้สึกว่า เออว่ะ แค่นี้เอง และนั่นแหละครับ คือแรงจูงใจที่แท้จริงที่ถูกสร้างขึ้นจากการลงมือทำ แล้วกลไกเบื้องหลังของมันคืออะไร คำตอบอยู่ที่สารเคมีในสมองของเราครับ โดยเฉพาะสารที่เรียกว่าโดพามีน หลายคนอาจจะรู้จักโดพามีนในฐานะสารแห่งความสุข รางวัล หรือการเสพติด แต่จริง ๆ แล้วโดพามีนมีบทบาทที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ โดพามีนไม่ใช่แค่สารที่หลั่งออกมาเมื่อเราได้รับรางวัลเท่านั้นครับ แต่โดพามีนคือสารที่กระตุ้นให้เราอยากได้ และออกไปแสวงหารางวัลต่างหากครับ พูดง่ายๆ คือ มันคือสารที่ขับเคลื่อนความคาดหวัง และพฤติกรรมที่มุ่งไปสู่เป้าหมาย ลองนึกถึงตอนที่คุณกำลังหิวจัดๆ แล้วได้กลิ่นอาหารหอมๆ โดพามีนจะพุ่งสูงขึ้นทันทีครับ ไม่ใช่เพราะคุณได้กินอาหารแล้ว แต่เพราะคุณคาดหวังว่ากำลังจะได้กิน และมันกระตุ้นให้คุณเดินตรงไปที่แหล่งอาหารนั้น ในบริบทของแรงจูงใจ เมื่อคุณลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ และเห็นความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย สมองของคุณจะรับรู้ว่า เฮ้ย นี่มันได้ผลนะ และจะหลั่งโดพามีนออกมา โดพามีนนี้จะทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิง กระตุ้นให้คุณรู้สึกอยากทำต่อ อยากเห็นความคืบหน้ามากขึ้น อยากได้รับรางวัลที่ใหญ่ขึ้นอีก และนี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรเชิงบวกครับ การที่เราเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราไม่ต้องรอให้แรงจูงใจมาหาเราอีกต่อไป แต่เราสามารถกระตุ้นแรงจูงใจของเราได้ด้วยการเริ่มต้นลงมือทำครับ ไม่ว่างานนั้นจะใหญ่โตแค่ไหน ดูน่าเบื่อแค่ไหน แค่เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุด แค่ 2 นาทีก็พอ เพื่อให้โดพามีนเริ่มทำงาน และสร้างวงจรแรงจูงใจขึ้นมา ลองนึกถึงนักวิ่งมาราธอนครับ ไม่มีนักวิ่งคนไหนจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมีแรงจูงใจเต็มเปี่ยม ที่จะวิ่ง 40 กว่ากิโลเมตรได้ทุกวันหรอกครับ แต่พวกเขาแค่เริ่มด้วยการผูกเชือกรองเท้า เดินออกไปหน้าบ้าน แล้วเริ่มวิ่งแค่ไม่กี่นาที พอร่างกายเริ่มขยับ สมองเริ่มหลั่งโดพามีน ความรู้สึกอยากวิ่งต่อก็จะตามมาเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถฝึกซ้อมได้อย่างสม่ำเสมอ และทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ แล้วเราจะนำความเข้าใจนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างครับ มีหลักการสำคัญหลายข้อที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที 1. การเริ่มต้นที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือหัวใจสำคัญครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีแรงจูงใจมหาศาลเพื่อเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลองใช้หลักการที่เรียกว่ากฎ 2 นาที The 2 minutes rule ดูสิครับ ถ้าสิ่งที่คุณต้องการจะทำนั้นใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที ให้คุณทำมันทันที เช่น ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือ ให้แค่หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านหนึ่งหน้า ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย ให้แค่สวมชุดออกกำลังกายแล้ววอร์มอัพเบาๆ 2 นาที ถ้าคุณอยากเขียนงาน ให้แค่เปิดเอกสารและพิมพ์หนึ่งประโยค การเริ่มต้นแบบนี้มันง่ายมากจนคุณแทบจะไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำเลยครับ และเมื่อคุณได้เริ่มแล้ว โอกาสที่คุณจะทำต่ออีกหน่อยก็จะสูงขึ้นมาก เพราะโดพามีนได้เริ่มทำงานแล้วนั่นเองครับ นี่คือการหลอกสมองเราให้เริ่มทำงาน โดยไม่รู้สึกว่าโดนบังคับหรือถูกข่มเห ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณตั้งใจจะวิ่ง1ชั่วโมง คุณอาจจะรู้สึกท้อตั้งแต่คิด แต่ถ้าคุณบอกตัวเองว่าวันนี้ขอแค่ใส่รองเท้าวิ่ง แล้วออกไปเดินหน้าบ้าน 2 นาทีก็พอ การเริ่มต้นก็จะง่ายขึ้นมาก และเมื่อคุณได้เดินออกไปแล้ว ก็มีโอกาสสูงที่คุณจะรู้สึกอยากวิ่งต่ออีกสักหน่อย หรือเดินไปได้ไกลขึ้นกว่า 2 นาทีที่ตั้งใจไว้แต่แรก 2. การโฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ บ่อยครั้งที่เราจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์สุดท้ายมากเกินไป จนทำให้เรารู้สึกท้อแท้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ เพราะผลลัพธ์มันดูยิ่งใหญ่และห่างไกลเหลือเกิน แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาโฟกัสที่กระบวนการหรือขั้นตอนเล็กๆ ที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้า เราจะรู้สึกควบคุมได้และมีกำลังใจมากขึ้นครับ แทนที่จะคิดว่าฉันต้องลดน้ำหนักให้ได้ 10 กิโลกรัม ลองเปลี่ยนเป็นฉันจะไปเดินเร็วหลังอาหารเย็น 15 นาที หรือฉันจะเตรียมอาหารคลีนสำหรับพรุ่งนี้เช้า การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันจะช่วยกระตุ้นโดพามีน และสร้างวงจรแรงจูงใจได้อย่างต่อเนื่องครับ ลองคิดดูว่าทุกครั้งที่คุณทำตามแผนที่วางไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เตรียมอาหาร หรือทำงานชิ้นเล็กๆ คุณได้ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ในรูปแบบของโดพามีนไปแล้วครับ ซึ่งดีกว่าการรอรางวัลใหญ่ทีเดียว ตอนจบ เพราะกว่าจะถึงตอนนั้น แรงจูงใจของคุณอาจจะหมดลงไปก่อนแล้วก็ได้ 3. การออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่ดี สภาพแวดล้อมของเรามีอิทธิพลต่อแรงจูงใจและแรงการลงมือทำอย่างมหาศาลครับ เราสามารถออกแบบสภาพแวดล้อมให้เป็นมิตรกับการสร้างแรงจูงใจของเราได้ง่าย ๆ ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย ให้วางชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียงตั้งแต่ก่อนนอน ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือ ให้วางหนังสือที่คุณอยากอ่านไว้บนโต๊ะทำงานหรือข้างโซฟา แทนที่จะซ่อนไว้ในตู้เก็บของ ถ้าคุณอยากกินอาหารเพื่อสุขภาพ ให้เตรียมผลไม้และผักสดไว้ในตู้เย็นในระดับสายตาที่หยิบได้ง่าย ๆ ในทางกลับกัน ถ้ามีสิ่งใดที่คุณไม่อยากทำหรืออยากจะลดพฤติกรรมนั้นลง ให้คุณทำให้การเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นยากขึ้นครับ เช่น ถ้าคุณอยากดูทีวีน้อยลง ให้ถอดปลั๊กทีวีเก็บไว้ในตู้ หรือถ้าคุณอยากเล่นโซเชียลมีเดียน้อยลง ให้ลบแอปจากหน้าจอหลักของโทรศัพท์มือถือ หรือตั้งเวลาจำกัดการใช้งาน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในสภาพแวดล้อม สามารถลดแรงเสียดทานในการเริ่มต้นพฤติกรรมที่ดี และเพิ่มแรงเสียดทานในการทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ซึ่งจะช่วยให้วงจรแรงจูงใจจากการลงมือทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย 4. การสร้างและบ่มเพาะแรงจูงใจภายใน แรงจูงใจไม่ได้มีแค่แรงจูงใจจากภายนอกนะครับ เช่น เงิน รางวัลคำชมเท่านั้นนะครับ แต่แรงจูงใจที่ยั่งยืนและทรงพลังที่สุด คือแรงจูงใจภายในนั่นคือ การที่เราทำสิ่งต่างๆ เพราะเราพบว่ามันมีความหมาย มีคุณค่า มีความสนุก หรือเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่เราอยากจะเป็น ในการสร้างแรงจูงใจภายใน คุณต้องเริ่มจากคำถามง่าย ๆ ครับ ว่าทำไมฉันถึงอยากทำสิ่งนี้จริง ๆ มันมีความหมายอะไรกับฉัน มันช่วยให้ฉันเติบโตในด้านไหน มันสอดคล้องกับคุณค่าส่วนตัวของฉันหรือไม่ เมื่อคุณเชื่อมโยงการกระทำของคุณเข้ากับคุณค่าส่วนตัว ความหลงใหล หรือเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในชีวิตของคุณ แรงจูงใจจะเกิดขึ้นจากภายใน และมีความยั่งยืนมากกว่าการพึ่งรางวัลภายนอกเพียงอย่างเดียวครับ เช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันต้องออกกำลังกายเพื่อให้ผอม ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และมีพลังงานเพียงพอที่จะทำสิ่งที่ฉันรักในแต่ละวัน นี่คือการเปลี่ยนจากแรงจูงใจภายนอกไปสู่แรงจูงใจภายในครับ ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่ามาก 5. การใช้พลังของอัตลักษณ์ Identity Based Habits แนวคิดนี้ทรงพลังมากครับ แทนที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณอยากได้ หรือสิ่งที่คุณอยากทำให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่คนแบบไหนที่คุณอยากจะเป็นครับ แทนที่จะบอกว่าฉันอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนรักการอ่าน แทนที่จะบอกว่าฉันอยากวิ่งมาราธอน ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นนักวิ่ง แทนที่จะบอกว่าฉันอยากดูแลสุขภาพ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนใส่ใจสุขภาพ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนอัตลักษณ์ของตัวเองจากภายใน การกระทำของคุณจะเปลี่ยนไปตามอัตลักษณ์นั้นโดยธรรมชาติครับ เพราะมนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะทำอะไรบางอย่างที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่เรามีต่อตัวเองเสมอครับ การลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่คุณอยากจะเป็น จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในอัตลักษณ์นั้น และกระตุ้นวงจรแรงจูงใจให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ครับ 6. การยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน ในเส้นทางของการสร้างแรงจูงใจและการลงมือทำแน่นอนว่าต้องมีวันที่คุณรู้สึกไม่พร้อม วันที่คุณล้มเหลว วันที่คุณไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ นั่นเป็นเรื่องปกติและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการครับ สิ่งสำคัญคือวิธีที่คุณตอบสนองต่อความล้มเหลวนั้นต่างหาก แทนที่จะจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดหรือยอมแพ้ ให้มองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลครับ มันคือสัญญาณที่บอกว่ามีอะไรบางอย่างที่เราต้องปรับปรุง หรือมีอะไรบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรือไม่มีความสามารถ เมื่อคุณพลาดไปสักวัน ให้คุณกลับมาเริ่มใหม่ในวันรุ่งขึ้นทันทีครับ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวกลายเป็น2ครั้ง 3 ครั้ง หรือกลายเป็นนิสัยครับ กฎง่ายๆ คือ อย่าพลาด 2 ครั้งติด never miss twice ถ้าคุณพลาดไป1วัน ให้แน่ใจว่าคุณจะกลับมาทำมันในวันถัดไปทันที เพื่อไม่ให้วงจรแรงจูงใจของคุณขาดช่วงไปนานเกินไป 7. การสร้างระบบและกิจวัตรประจำวัน แรงจูงใจไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรอให้มันเกิดขึ้นทุกวัน แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างให้เป็นระบบได้ครับ การมีกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน จะช่วยลดภาระในการตัดสินใจ และช่วยให้คุณสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติมากขึ้น เช่น ถ้าคุณอยากออกกำลังกายทุกเช้า ให้กำหนดเวลาที่แน่นอน วางแผนการออกกำลังกายล่วงหน้า เตรียมเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่กลางคืน และทำมันให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ เหมือนกับการแปรงฟันหรืออาบน้ำครับ ในช่วงแรกอาจจะต้องใช้ความพยายาม แต่เมื่อมันกลายเป็นกิจวัตรแล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำได้โดยไม่ต้องใช้แรงจูงใจมากมายอีกต่อไปครับ การสร้างระบบที่ดีจะช่วยให้คุณรักษาความสม่ำเสมอได้ง่ายขึ้นมาก ซึ่งความสม่ำเสมอนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการสร้างผลลัพธ์ในระยะยาว และเป็นผู้สร้างแรงจูงใจที่ดีที่สุดครับ สรุปนะครับ แรงจูงใจไม่ใช่สิ่งที่มาเอง หรือต้องรอให้มาถึง แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ ด้วยการเริ่มต้นลงมือทำครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ แค่เริ่มทำอะไรสักอย่างที่เล็กที่สุด ก็จะไปกระตุ้นสารโดพามีนในสมอง สร้างวงจรแรงจูงใจเชิงบวก และขับเคลื่อนให้เราอยากทำสิ่งต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆ ครับ อย่ารอให้รู้สึกอยากทำก่อนแล้วค่อยเริ่มครับ แต่จงเริ่มทำแล้วความรู้สึกอยากทำจะตามมาเอง นี่คือความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับแรงจูงใจ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพของตัวเองได้อย่างแท้จริงครับ หวังว่าวันนี้คุณจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับแรงจูงใจ และพร้อมที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการนะครับ ขอให้คุณสนุกกับการสร้างแรงจูงใจด้วยตัวคุณเองครับ